สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวนะครับ การติดตั้งกล้องติดรถยนต์ใน Honda Accord G เก้า Minor Change นะครับผมอันนี้ผมติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับ ติดตั้งเรียบร้อย ติดตั้งแบบไม่ต้องเสียบช่องจุดบุหรี่ของรถนะครับอ่ะเหมือนเดิมตามสไตล์ผมนะฮะก็ ไม่มีสาย ให้เกะกะกล้องโฟกัสช้าจังเลย อ่านี่นะครับ ให้ดู โฟกัสช้าอีกแล้ว อ่าครับ ก็ เรียบร้อยแล้วก็ใช้เหมือนเดิมขาจับแกนกระจก มืดจังเลย ขาจับแกนกระจกนะครับ กล้องก็จะไม่ร่วงไม่เป็นรอยนะครับเออฟิล์มก็จะไม่เป็นรอยครับผมอ่าทีนี้ เดี๋ยวผมบิดกุญแจ ปึ๊บ ทีนี้ อ่า กล้องก็จะติดตามอัตโนมัตินะครับ ตาม การใช้งานของรถนะครับ แล้วก็อ่าเดี๋ยวผม ให้ดูดีกว่าว่าช่องจุดบุหรี่เรายังใช้ได้ตามปกตินะครับ อ่าอันนี้ผมเสียบอะแดปเตอร์ นี่นะครับ ให้ดูว่า ไฟยัง ใช้ได้ปกตินะครับผมอ่าทีนี้ อันนี้ดูกล้อง อ่าแล้วก็ อันนี้ทีนี้ผมจะดับรถละ ดับรถปุ๊บประมาณกล้องจะประมาณ สามถึงสี่ วิกล้องก็จะดับเองอัตโนมัตินะครับผม อ่าอันนี้เรียบร้อยครับ สนใจติดต่อมาได้นะครับผมรับติดตั้ง หลายรุ่นครับ ติดตั้งแบบไม่ต้องเสียบช่องจุดบุหรี่ไม่ต้อง ตัดต่อสายไฟของรถนะครับ ติดต่อมาได้ที่ Facebook ของผมนะครับ Adisak Nakdilok หรือ ไลน์ ไอ ดี Adisak007 ครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สอง แปด สอง สอง ห้า ศูนย์ ครับ อ่าวันนี้อาจจะ <laughs> มืดไปหน่อย ภาพมืดไปหน่อยขอโทษทีครับ ครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ